หลังมีข่าวลือการเลิกรา เป็นประเด็นที่สร้างความตกใจแก่แฟนๆจำนวนมาก เมื่อมีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่รักนักแสดงดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และนาย ณภัทรที่มักจะมีภาพความหวานมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง และเพิ่งไปทริปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันมาแต่ล่าสุดกลับมีข่าวลือจากวงในว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนาย ณภัทรเลิกกันแล้ว โดยวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ใบทีวีรายงานว่าสาวใบเฟิร์นหลังจบการจากออกงานอีเวนต์เมื่อวานนี้ 23 มิถุนายน มีนักข่าวขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าว และยังหลังไมค์ไปยังผู้จัดการส่วนตัวว่าจะมีการสัมภาษณ์ประเด็นนี้แต่ใบเฟิร์นได้แจ้งกับทีมงานว่าวันนี้ไม่สะดวกตอบคำถามนักข่าว อีกทั้งเมื่อเสร็จงานสาวใบเฟิร์นก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับไปทันที โดยแวะทักทายกับนักข่าว พร้อมยกมือไหว้บอกว่า ครั้งหน้านะคุยยาวๆเลย อย่างไรก็ตามเมื่อย้อนดูความเคลื่อนไหวบนโซเชียลมีเดียของทั้งคู่พบว่าเมื่อ 4 วันก่อนใบเฟิร์นมีการโพสต์ภาพหนึ่งในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นแหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เอง ซึ่งงอนหนุ่มนายก็ยังเข้าไปคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปชู 2 นิ้ว และหัวใจสีขาวแต่บางคนมองว่าโพสต์ดังกล่าวอาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว นอกจากนี้ยังพบว่าในอินสตาแกรมของใบเฟิร์นนายก็ยังมีการกดติดตามกันอยู่ไม่ได้ unfollow กัน ซึ่งงานนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่สิ้นสุดลงแล้วจริง ๆ หรือไม่